จุดจบโจต้า ปฏิกิริยาสล็อตในนัดชิงคาราบาวคัพบอกทุกอย่าง หงส์แดงต้องปรับแนวรุก ลิเวอร์พูลรู้มานานแล้วว่าแนวรุกจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุง แต่ในวันนี้มันชัดเจนยิ่งกว่าเดิม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ทำไป 32 ประตูกับ 22 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ ในขณะที่กองหน้ารายอื่นๆ ยังห่างชั้นจากเขามาก เมื่อซาลาห์ไม่สามารถสร้างสรรค์ประตูได้ จุดอ่อนของเพื่อนร่วมทีมก็ถูกเปิดเผย ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพวันนี้ ดิโอโก โจต้าแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเล่นให้ลิเวอร์พูลอีกต่อไป ฟอร์มการเล่น 57 นาทีที่ไร้ประโยชน์ ปฏิกิริยาของอาร์เนอ สล็อตบอกทุกอย่าง กุนซือชาวดัตช์ตัดสินใจเปลี่ยนตัวกองหน้าชาวโปรตุเกสออกเป็นคนแรกเป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากทำแบบเดียวกันในเกมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อกลางสัปดาห์ โจต้าเป็นผู้เล่นที่หลงทาง เราต้องปล่อยเขาไปจาก 28 นัด กองหน้ารายนี้ทำไป 8 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บในช่วงหนึ่งของฤดูกาล แต่ผลงานแค่นี้ไม่ดีพอสำหรับกองหน้าลิเวอร์พูล สัปดาห์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อฤดูกาลของลิเวอร์พูล โอกาสที่จะต่อยอดจากชัยชนะ 1-0 เหนือแปเอสเชในแชมเปี้ยนลีกและโอกาสที่จะป้องกันแชมป์คาราบาวคัพ แต่โจต้าหายไปตลอด ไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบแม้แต่ครั้งเดียว ในเกมทั้งสองนัดกับแชมป์ฝรั่งเศส หรือในนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์นั่นคือการออกสตาร์ท 3 นัด 197 นาที และไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนที่ถูกท้าทาย ยิ่งไปกว่านั้น เขายังไม่สามารถทำงานพื้นฐานได้เลย วันนี้เขาจ่ายบอลสำเร็จ 4 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 1-4 ครั้ง และชนะการดวลลูกกลางอากาศ 1-1 ครั้ง แต่ไม่มีการเลี้ยงบอล ไม่มีการวางบอลยาว ไม่มีการสร้างโอกาสในการทำประตู คำวิจารณ์ที่ดาร์วิน นูเญซได้รับนั้นมากมาย แฟนๆ ตำหนิเขาที่พลาดโอกาสมากมาย แต่เขายังมีความกระตือรือร้นและแรงผลักดัน พยายามจนถึงวินาทีสุดท้าย ในความเป็นจริงทั้งคู่ไม่ดีพอสำหรับสโมสรแห่งนี้ พวกเขาขาดความสม่ำเสมอ ตลอดอาชีพการค้าแข่งกับหงส์แดง และล่าสุดพวกเขาแทบจะไม่มีตัวตน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ แอนฟิลด์วอตช์เข้าใจทั้งโจต้าและนูเญซเป็นเพียงส่วนหนึ่งของผู้เล่นที่อาจได้รับการประเมินเมื่อฤดูกาลสิ้นสุดลง โดยคาดว่าจะมีการเสริมทัพแนวรุกในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออเล็กซานเดอร์ อิซักของนิวคาสเซิลที่ทำประตูที่ 2 ในเกมที่สาลิกาดงเอาชนะลิเวอร์พูล ในขณะที่แฟนๆลิเวอร์พูลพอใจกับการใช้ผู้เล่นที่มีอยู่ และพิจารณาตำแหน่งของพวกเขาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่รู้ว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะยากลำบากกว่าที่เราคิด เป้าหมายชัดเจนคือชนะเกมพรีเมียร์ลีกที่เหลือให้ได้มากที่สุดด้วยทุกวิถีทางเพื่อคว้าแชมป์และมองหาตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งกว่าในครั้งต่อไป